ไม่ใช่ว่าเสียกล้วยไป
เออเอาเอากล้วยไปก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่แม่แตนสิหมกปลาเด้อนี่
มื้อนี้แม่หมกปลาพอดีผมกลับมาจากยโสธรครับมาแวะบ้านสิมาเฮ็ดธุระเออไปธุระธนาคารนะครับ
อืมหมกปลา
แม่กำลังทำ
หมกปลา
ห่อหมกแบบลาวนะครับ
แบบบ้านๆเลยดินี่บ่ได้แต่งปลาอันอันนี้ปลาอีสบใหญ่ตัวบักใหญ่
ปลาหยังแม่ อ๋อ อ๋อ
กับหมกปลาข้าว
ปลาข้าวหมกแล้วบ่
หมกแล้วๆปลาข้าว
หมกไปขายบ่คือหมกหลายแท้
บ่สิหมกไปให้ลูกให้เต้านี่แหละกิน
อืม
ให้หมู่ส่งไปลูกกินก่อนเวลาเพิ่นสิว่าสิแวะเข้ามาก็เลยหมกไว้หาเพิ่นแวะเข้ามาก็จะได้เพิ่นเอาไปนำ
เงียบเหงาเลย
เงียบเลยอยู่สองคน
อืม
ยามมื้อแลงเบิ่งโทรทัศน์ก็หันหลังใส่กันเซยพู้นเดะ
ไผสิพาไปวัดล่ะนั่น
เลาย่างไปก็ได้
ย่างไปโอ้ได้กล้วยหวีใหญ่ไปวัด
เดี๋ยว
ได้หยัง
ไปกับกล้วย
ได้หยัง
เขาก็ป่วย
ฮะ
เขาก็ป่วยค่ะ
สิเอาไปวัดติ
อยากกินบ่เฮ็ดไหม
สิเอาไปวัดบ่
ไปวัดแต่แต่ว่าหูมันไปใช้
<laughs> โอ้บ่ได้ใส่
อยู่บ้านไหม
เพิ่นเลยบ่เว้านำ
อยู่บ้านแล้วหลงอีปอแม่เอิ้นอีปอมาถูบ้านให้เนาะมันก็มาคั่วปลานะแม่อยู่นี่แหละแล้ววันนี้
อา
<laughs> เพิ่นมาแต่ผมเพิ่นก็เสยดิบ่ถามมันดิ
อืม
มันมันก็เฮ็ดแล้วแล้วมันเลยไปอันดัดไอ้ดูดฝุ่นแล้วก็ถูบ้านนี่เพิ่นเพิ่นออกมานั่งนำแม่อยู่นี่น้อยน้อยเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อืม
อันแม่นผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังนำมึงว่าหั่นว่าซั่นแม่นไผคันเจ้าว่าเจ้าคิดเบิ่งคักๆมันผู้ใดจักแล้วไทบ้านใดเขาคือได้มาเฮ็ดนำมึงมึงเอิ้นเขามาติเพิ่นว่า
อืม
อันก็บ่ละก็เลยวาจั่งซี้นะบัดนี้เราก็คิดนั่งคิดอยู่เทิงแต่ละตัวนั่งคิดสิว่าผู้ใดก็สิบ่ออกเนาะแต่ก็เลยว่าคิดเบิ่งเจ้าคิดได้ไปเดี๋ยวนี้บ่ว่านะเอาอีปอนั่นแหมอีปอลูกน่ะปิ๊กนั่นแหมซั่นน่ะว้ายมันคือเป็นผู้จังซั่นบ่นะ
หลานเจ้าของก็จื่อบ่ได้
หลานเจ้าของแท้ๆก็จื่อบ่ได้มันก็บ่มาให้เราเห็นเพราะปานใดจักเที่ยดอกว่าบ่มาให้แม่ใหญ่เห็นจักเที่ยเด้ปอก็ได้ป๊าดพะนะมันคือเป็นผู้จังซั่นล่ะพะนะมันคือมาเฮ็ดนำมึงพะนะเพิ่นว่าเอาก็เอิ้นมันมาถูเรือนให้ซื่อนี่ล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ถูเรือนให้ก็ซักผ้าให้แม่ใหญ่ว่านนี่เพิ่นมาน่ะแม่ก็เลยใส่มือให้สามร้อย
อืมห่อหมกแบบลาวนะครับบ่มีผักชีลาวเนาะ
มันจืดใส่ผักชีลาวเพิ่นว่า
บ่
แม่น
แล้วแต่อีตู่กับหอมบ่พอ
ใส่ตู้กับผักหอมผักหอมก็อันเยียงละสองบาทหาเยียงสิบบาท
เอ้า เดี๋ยวนี้ว่ามันผักถูกแล้วบ่แม่น
ว้ายแพงคือหยังนี่ต้นละร้อยแปดสิบเก้าสิบซื้อนำหมู่ป้าหมอนนี่
เพิ่นปลูกบ่
มันก็รับมาคือกันนั่นล่ะก็มาแบ่งก็มาขายผักอีตู่มันแพงคัก
อืม แม่บ่ปลูกผักติปีนี้
กำ บ่ทันได้บอกเขามาไถว่าสิบอกเอมาไถ
ไถโนนนั่นน่ะ
ไถหั่น
โนนน้อยไหม
เออโน่นน้อยก็สิไถอยู่แต่ว่ายามเรามีก็บันทึกถูกเด้ผักหั้น
เอาเอาอั่นเฮ็ดก๊อกไปหั้นไปหดเอาน้ำก๊อกหดก็ได้จั่งบ่ได้เมื่อย
มันสายยางต่อไปฮอดอยู่
อืม
สายยางต่อไปหั้นฮอดอยู่นี่ล่ะแล้วแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
นี่ เสร็จเรียบร้อย
สิไปนึ่งอันนี้หมกปลาข้าวนี่หมายไว้พร้อมพู้นเดะ
แม่แตนบ่ได้มีคลิปเลยแฟนคลับคิดฮอด
หมายไว้พร้อมนี่เนี่ยนี่ให้ลูกชายสองหมกนี่
แฟน เออ
อันนี้แล้วแต่ไผสิกินแม่ไม่รัดหรอวะ
เสี่ย สิเอาไปขอนแก่น
แม่นสิหมกไปขอนแก่นอันนี้หมกปลาอีสบใหญ่ดองเอามาให้ดองบ้านดอนเงิน
<laughs>
เอามาให้เนี่ยไปไปนั่นแล้วเอาไปนึ่งแล้วหาเขามามันเสร็จให้เขาไปกินเที่ยงก็ได้
อืมแม่แตนบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปจักเที่ยแต่ผัดชีวิตเมียบ่มีผู้มาเฮ็ดให้โทรศัพท์ก็บ่มีเฮ็ดเขาก็ไปลงช่องเขาเบิด <laughs> เฮ็ดหลายโพดเฮาย่างนี่แล่นนำทีลีทีลีแต่ว่าไปลงช่องเจ้าของเบิดบ่ลงให้แม่เลย
เอาลงจั่งใดเขาเข้าบ่ได้เนาะ
นี่
มันของไผของมัน
ก็เลยสิ ก็เลยสิบ่ได้เงินดีนี่เดี๋ยวนี้
<laughs>
<laughs> เลยบ่มีอันนั้นขึ้นเลย
ยูทูบเบอร์ขาดรายได้เลย
เออขาดรายได้เลย
อืมเฝ้าสร้าง
จั่งซี้เราอยู่จั่งซี้เราก็ไม่ใหญ่ก็ได้นั่งยามเว็นก็สาดว่าปูนอนพี่ละมันเย็นดีเนาะมันลมยามเว็นบ่เข้าอยู่ในบ้านดอกมันลมแรงก็มันปูสาดนอนเล่นอยู่พี่ละก็ยายฮอดยามกินก็ลุกไปกินแต่ว่ายามมื้อแลงไปกินข้าวกับครูต้อยซุมื้อ
อืม
ครูต้อยมาเฮ็ดหัวตื่มก็เลยได้ไปกินข้าวนำครูต้อยซุมื้อ
เป็นตาแล้วง่ายบ่ล่ะ
จักก็สิบ่สิแล้วอยู่ติมื้อคืนก็เสียงนำกันปึกปึกปึกอยู่
<laughs>
<laughs> แม่ก็ไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นอย่าอยากไรเด้อลูกมาเฮ็ดหัวตื่มมันบ่พอว่าซั่นดอกไปจุดหลักบ้านนะพ่อใหญ่นำบอกเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นเฮ็ดยามคืนเนาะยามเว็นเขาก็เฮ็ดแนวอื่นยามคืนก็ทุบปึกปึกอยู่ แม่ก็เลย นั่น เอาซ้ำนี้เด้อวันนี้เด้อแม่แตนไป หนึ่งกัน จ้าสวัสดีค่ะ